เอ่อ เรียกว่าเป็นรายชื่อที่แฟนๆ อยากให้ลอง test หน้ากล้องหรือ cast ดูนะสำหรับนักแสดงที่สมควรจะรับบทเจมส์บอนด์มีแล้วนะ อันนี้คือ list จากแฟนคลับแล้วกัน ไม่ใช่ list จากสตูดิโอ ไม่ใช่ list จากผู้กำกับอะไรทั้งนั้นอ่ะ มีแล้วนะ มีรายชื่อแล้วสำหรับเจมส์บอนด์นะ
เหรอ
คนแรกก็ไม่น่าแปลกใจก็คือ Aaron Taylor-Johnson
อ่า แน่นอน
ก็มาดได้อายุได้เล่นแอคชั่นมาแล้ว หลายแบบหลายแนวดราม่าได้ โอ้โห ครบเครื่องหน้าตาก็ดีเป็นคนอังกฤษด้วย ครบสูตรความเป็นเจมส์บอนด์สุดๆ Kick-Ass ก็แอคชั่นล่าสุด
อืม
twenty-eight Years Later ก่อนหน้านั้นด้านดราม่าหนักๆก็ Nosferatu คือ
อืม
ทุกแนวเชื่อใจได้สำหรับนักแสดงคนนี้นะ อายุก็กำลังดีไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไป คนต่อไปก็คือ henry cavill
henry cavill โอ้โห list ตลอดกาล
<laughs> list ตลอดกาลไม่รู้จะได้รับเรื่องเมื่อไหร่แต่ทุกครั้งที่
อยู่ใน list ตลอดกาล
<laughs> มีการ casting เมื่อไหร่ชื่อนี้ต้องโผล่มา แต่ก็ได้นะเขาถึงอายุจะเยอะกว่าคนอื่น แต่เรารู้สึกว่าดูไม่ได้สูงวัยอ่ะ
มาดยังได้อยู่
เออ ได้อยู่ได้เลยอ่ะ น่าจะสี่สิบนิดๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า henry cavill เหมาะมาก แต่ว่าถ้าสมมติว่าเขาเข้าไปอยู่ในรายชื่อแล้วไม่ได้อีกรอบนะ มันจะเศร้ามากเลยนะเขาเท่ากับสอบตกมาสามรอบเลยนะ <laughs> เออ คงเศร้าน่าดู แต่ก็โอเค ตอนนี้โปรเจกต์เขาเยอะอยู่เหมือนกันสำหรับ henry cavill นะ ถึงจะหลุดไปจากบทซูเปอร์แมนแล้วก็ตามนะ แต่ว่าตอนนี้เขาก็อยู่พัวพันอยู่กับโปรเจกต์ของ Highlander น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่โดนวางให้เป็นหนังภาคต่อ คงไม่ได้จบภาคเดียว ก็น่าจะไปต่อกับโปรเจกต์อื่นมากกว่า รวมถึงหนังสายลับที่ยังมีเอี่ยวกับกายริชชี่อีกเรื่องสองเรื่องด้วยนะ แต่แฮร์รี่คาวิลอ่ะเขาอยากเล่นเจมส์บอนด์มากนะ
อ่า
ตอนที่เขายังเป็นซูเปอร์แมนอยู่เนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์ถึงว่าถ้าเขามีติดต่อนะ ผมก็จะไม่ปฏิเสธเลยอะไรเงี้ย <laughs> จะโดนแซวว่าละโมบหรือเปล่าเนี่ยซูเปอร์แมนก็เป็นแล้วจะเป็นเจมส์บอนด์อีกเหรอ
อ่า
<laughs> มาดได้ไง
คือ มาดได้เราเห็นใน
มาดได้
Man from Uncle แล้วก็คนก็รู้สึกว่า mood มันได้นะตอนที่เห็น look ตอนใน Man from Uncle รู้สึกโอเคเลยอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเนี่ย look นี้ได้เออซึ่งมันก็โอเคเลยนะแต่นั่นแหละต้องดูอีกทีหนึ่งว่าจะยังไง
ใช่ คนต่อไปก็คือ tom hardy
อ่า tom hardy
ก็น่าสนใจนะ คือเหมือนกันเหมือนกับแฮร์รี่คาวิลเหมือนกับ
เด็ด
Aaron Taylor-Johnson นี่แหละ ก็คือเล่นมาหมดทุกบทบาทแล้วดราม่าแอคชั่นสายลับเล่นมาหมดแล้ว
อืม
แล้วก็สภาพร่างกายเอกลักษณ์บุคลิกอะไรต่างๆเนี่ยเหมาะมากกับการเป็นจารชนคนนี้นะ ก็น่าสนใจเหมือนกันสำหรับ
อืม
tom hardy เราก็มองว่า แล้วแต่บทอะก่อนหน้านี้ที่มันมีข่าวเนี่ยก็คือว่าเขาอาจจะลดช่วงอายุของเจมส์บอนด์ให้ต่ำลง อย่างที่มีข่าวลือนอกจากแก๊งนี้แล้วก็คือ Tom holland อีกคนนึงเนี่ยที่เข้ามาพัวพันกับการ casting เนี่ยก็คือเรื่องราวของช่วงอายุ
อืม
ตอนนี้เรายังไม่รู้นะว่าเขาตัดสินใจยังไงว่าจะเอาช่วงไหนของช่วงชีวิตไหนของเจมส์บอนด์มาเล่นแล้วกันในหนังภาคใหม่
อืม
แต่ถ้าเป็นช่วงที่อายุสักสี่สิบกว่าเนี่ย tom hardy เหมาะนะเหมาะเลยอ่ะ
อ่า เออ แต่ tom hardy เนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่าเอจะถูกใจคนอื่นๆหรือเปล่าเนี่ยยังคิดอยู่ เพราะว่าดูว่าเหมือนกระแสจะไม่มาทาง tom hardy แต่ผมว่า look แกมาอยู่ tom hardy ผมว่า work แล้วก็ผมรู้สึกว่าอย่าง henry cavill อย่างเงี้ยมันเหมือนกลับไปสู่ยุคที่บอนด์หน้าหวานไปหน่อย เหมือนหล่อหยกมาเลยเหมือนพวกยุคเพียร์สบรอสแนนแบบหล่อแบบ traditional ที่เราคุ้นเคยกันนะนะ คมๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ look อย่าง tom hardy อย่างเงี้ยมันติดสากนิดนึง มันติดความแบบดิบๆนิดนึง
อืม
ซึ่งคล้ายๆกับตอนที่เราได้แดเนียลเครกมานะ ผมว่าตอนแดเนียลเครกเนี่ยไม่ใช่หล่อหยกมาเลยแบบที่
อืม
traditional ที่เราเคยเห็นกันอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าอ่ะอย่าง tom hardy อย่างเงี้ยมันติดสากนิดนึง ซึ่งมาโดนเส้นผมนะ อย่างไอ Aaron Taylor-Johnson เนี่ยหล่อไหมหล่อมาก แต่แอรอนเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเห็นเขาในบทสากๆนิดนึง เหมือนตอนดู Bullet Train อย่างเงี้ย มันทำให้รู้สึกว่า mood มันเนี่ย เออ ผมว่าโดนเส้นผมมากกว่า มันจะมีเนี่ยสายเนี่ย อย่าง henry cavill เนี่ยมันเนี้ยบ คล้ายๆเหมือนกับเจมส์บอนด์ยุคก่อน สองพัน อะไรเงี้ย ยุคพวกนั้นเนี่ย เจมส์บอนด์เนี่ยค่อนข้างหล่ออะไรอย่างเงี้ย แต่ยุคหลังเนี่ยแดเนียลเครกมาเนี่ย ตอนที่ยุคแดเนียลเครกเนี่ย มันรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ต้องหล่อแบบหยกแบบนั้นก็ได้นี่หว่า เอาแบบเนี้ยสากๆเท่ๆ อะไรอย่างเงี้ย เลยรู้สึกว่าเนี่ยเนี่ยไอ้พวก character พวกเนี้ยผมว่าผมสนใจ
คือ tom hardy ติดภาพดิบเถื่อนไปเลยด้วยซ้ำไป
ดิบดิบ ดิบ
อืม คือ henry cavill อะไว้หนวดไว้เครายังดูเนียบเลย
อืม
<laughs> ดูดิบเถื่อนยากอะแต่ว่า tom hardy เนี่ยกับ Aaron Taylor-Johnson เนี่ยแล้วแต่ทรง ถ้าแบบไว้หนวดไว้เคราก็ดูดิบเถื่อนได้ ถ้าโกนหนวดโกนเคราเนียบนิบก็ดูภูมิฐานขึ้นมาทันที
อ่า เดี๋ยวคนจะแย้งว่า โอ้โห ไปดู henry cavill ใน เอ็ม ไอ ซิก ก่อน ก็ได้อยู่
เออก็
ก็หนวดก็โอเค
ก็ดิบนะ
โอเค โอเค
แต่ก็ยังเป็นผู้ร้ายมาดนิ่มนะ
มันเออ มันหล่ออ่ะ มันหล่อ
เออ ใช่ใช่ใช่ก็ลองดูแล้วกันสำหรับสองคนนี้นะ ที่เรียกว่ารุ่นใหญ่นิดนึง อีกคนหนึ่งก็คือทีโอเจม
อืม
คุ้นหน้าที่สุดก็น่าจะเป็นซีรีส์ The Gentleman นั่นแหละ ที่รับบทเป็นตัวละครตัวหลักของในซีรีส์ The Gentleman นะ ตัวหนัง คุ้นๆเรื่องอะไรมั่งเนาะอ๋อที่เราดูล่าสุดก็มังกี้
อืม
พระเอกที่เล่นมังกี้นะทีโอเจมก็น่าสนใจคนนี้ภาพลักษณ์จะคล้ายๆกับ tom hardy เหมือนกันรู้สึกเป็นสุภาพบุรุษได้แล้วก็มีความดิบเถื่อนบางอย่างนิดๆหน่อยๆไม่ได้ดูโหดมากไม่ได้ดูดิบมากแบบ Aaron Taylor-Johnson ที่ช่วงหลังๆแล้วกันนะรับบทแต่ดิบๆเถื่อนๆแล้วกันแต่ว่าทีโอเจมเนี่ยยังดูเป็นผู้ดีได้ดูเป็นสุภาพบุรุษได้แต่ว่าบทแอคชั่นเขาเราอาจจะไม่ได้เห็นแบบแบบเต็มขั้นนะนะ
ไม่เห็นบ่อย อืมอืม
แต่ก็มองว่าน่าสนใจกับนักแสดงที่ยังไม่ได้ชื่อดังเท่าคนอื่นแต่ก็มีมาดมีอะไรน่าสนใจถ้าเขาได้เป็นก็น่าจะเป็นบทหนึ่งที่สร้างชื่อให้เขาได้นะกับทีโอเจมแล้วกัน
โอ้โห ถือว่าอันนี้คือหน้าไม่คุ้น หลายๆคนผมว่าหน้ายังไม่ช้ำ อ่า พูดงี้ พูดงี้
อืม
หน้ายังไม่ช้ำ แล้วก็ถ้าเกิดเอามาใช้งานเนี่ย ผมว่าอารมณ์เหมือนจะคล้ายๆ ความรู้สึกที่ทุกคนรู้สึกว่าได้ซูเปอร์แมนคนเนี้ย อะไรอย่างนั้นอะที่หน้าไม่ค่อยช้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เป็นคนที่นอกเหนือจาก cast ที่คนจะเต็งกันอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าคนนี้จะมาทางนั้น ทีโอเจมส์
เรามองว่าดีนะถ้าเอาคนที่แบบว่าหน้าไม่ช้ำอย่างที่บิ๊กบอกอ่ะก็คือว่าสดใหม่ดีอ่ะแล้วมาเป็นบทจดจำกับเจมส์บอนด์เงี้ยเป็นมิติคล้ายๆกับเดนิเอลเครกนะเพราะว่าเดนิเอลเครกเนี่ยก่อนที่จะมาเล่นเจมส์บอนด์เนี่ยโอเคเขาเล่นหนังมาเยอะเหมือนกันนะเล่นทั้งฮอลลีวูดทั้งในอังกฤษเองเนี่ยแต่คนยังจำเขาไม่ค่อยได้อ่ะ
อืม
บุคลิกเขาหลากหลายเป็นทั้งตัวร้ายทั้งคนดีทั้งตัวโกงทั้งเล่นนิสัยเทาๆอะไรเงี้ยเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าก็ไม่มีใครจดจำแบบว่าเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วก็มาดังเป็นพลุแตกกับ Casino Royale ทีเดียวอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเรามองว่าทีโอเจมเนี่ยจริงๆเขาเล่นหนังตั้งแต่วัยรุ่นนะไอ้พวก
อืม Divergent อะไรพวกนั้นน่ะ หนังที่วัยรุ่นนะ
อ่า
Divergent Insurgent อะไรนะอันนั้นน่ะ
อ่าแก๊งนั้นแหละเขาก็รู้สึกเขาจะแจ้งเกิดจากหนังประมาณนั้นมาหนังเรื่องนั้นมาอะไรเงี้ยทีนี้มันก็ถึงเวลาแล้วล่ะที่เขาจะหยิบโปรเจกต์ที่ใหญ่ขึ้นถ้าได้นะก็มองว่าน่าสนใจและอายุก็ยังไม่เยอะอายุก็น่าจะเป็นรุ่นเดียวกับ
อ่า อ่า
Aaron Taylor-Johnson มากกว่าที่จะรุ่นเดียว tom hardy อะไรเงี้ยก็มองว่าคนนี้มาดได้บุคลิกได้คนอังกฤษอีกต่างหากตามสูตรเจมส์บอนด์ก็โอเคน่าจะโอเคแล้วกัน
อืม
อีกคนนึงเป็นคนผิวสีใน list เนี่ยมีคนผิวสีอยู่คนเดียวชื่อ aaron pierre aaron pierre เนี่ยเราเพิ่งได้ดูหนังที่เขาเป็นนักแสดงนำไปแค่เรื่องเดียวหนังใน Netflix อารมณ์คล้ายๆแลมโบ้แหละจริงๆแล้วพล็อตเหมือนแลมโบ้เลยเรื่อง <laughs> เหมือนมากเลยแต่ก็คือขายแอคชั่นเต็มเหนียวนะก็ยังไม่ได้เห็นความหลากหลายทางการแสดงอะไรมากมายนักแต่ถ้าพูดถึงว่าเป็นหนังแอคชั่นเนี่ยเอาอยู่มาดเท่เหมือนกันถ้าเขาจะปรับลุคเจมส์บอนด์นะ จะ woke อะไรก็ว่าไปหรือเงี้ย คนนี้ก็น่าจะเหมาะเหมือนกัน ถ้า ถ้า
อ่า
ถ้ามองว่ากลายเป็นนักแสดงผิวสีแล้วกลายเป็นการ woke นะ คนนี้ก็น่าจะเหมาะ เรายังมองว่าจริงๆเจมส์บอนด์เป็นใครก็ได้ไง เพราะว่าคำว่าเจมส์บอนด์กับรหัส ศูนย์ศูนย์เจ็ด อ่ะ มันคือรหัสเหมือนกัน ใครก็ตามมาอยู่ในตำแหน่งนั้นอ่ะ ใครที่เก่งจนได้รับการยอมรับว่าเป็นสุดยอดสายลับ ก็คือมาอยู่ในฐานะเจมส์บอนด์ เจมส์บอนด์ก็คือรหัสเหมือนกัน
เหรอ
ไม่โดนใช่ไหม คนนี้ไม่โดนใช่ไหม
อืมเฮ้ยก็ไม่แน่เว้ยเดี๋ยวนะพอกิ้งเกลี้ยงก็ได้อยู่นะ
ก็น่าสนใจใช่ไหม คืออันเนี้ยกรณีเดียวกับ ที โอ เจ ก็คือยังไม่ดัง แต่นอกจากโปรเจกต์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด แล้วเนี่ย เขายังอยู่ในซีรีส์ Green Lantern ด้วย
อ่า
ที่น่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้แหละ เพราะว่าเริ่มแล้วโปรเจกต์ซีรีส์ Green Lantern ของเจมส์กันเนี่ยแหละ ที่เจมส์กันดูแลอยู่นี่แหละ ก็เลยมองว่าโอกาสที่จะเป็นที่จดจำมากขึ้นในปีสองปีเนี้ย คนนี้น่าจับตามองในฐานะนักแสดงหน้าใหม่ แล้วก็ผลงานก็เริ่มมีแล้ว หลากหลายแนว แอคชั่น โน่นนี่นั่น แต่ว่าไม่รู้ว่าจะผ่านสายตาคนดูมากน้อยแค่ไหนละกัน ซึ่งเราก็มองว่าถ้าพูดถึงบุคลิกที่จะเป็นสายลับก็เท่ดีนะ
ก็โอ้โหอีกกลิ่นหนึ่งเลยนะมันเท่เออเป็นอีกแบบหนึ่งไปเลยซึ่งโอ้โหเออเอออ่าถ้าเกิดจะเปลี่ยนมาแบบนี้เหรอก็ไม่กล้าฟันธงแต่ว่าเออพอเห็นลุคแบบนี้หรือว่าจะเฟี้ยวได้วะอะไรเงี้ย
อืม อืม คือถ้าอยากพิสูจน์ฝีไม้ลายมือเขาก่อนก็ไปดูใน Netflix ได้ชื่อเรื่อง Rebel Bridge
อ่า
ซึ่งก็เป็นหนังแอคชั่นแบบบ้าดีเดือดเลย เออ
เน้นสับๆอย่างเดียว
ลุยแหลกเลยลุยแหลกเลยอะไรเงี้ย
เออ
เรามองว่าก่อนหน้านี้นะสำหรับนักแสดงผิวสีที่เคยมีข่าวลือช่วงที่เดนิเอลเครกจะ retire ตัวเองจากบทเจมส์บอนด์อ่ะก็คือไอริสอัลบ้าอีกคนนึง แต่ว่าตอนนี้ไอริสอัลบ้าก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขาก็ไม่ได้สนใจเขาบอกว่าไม่ได้เหมาะกับเขาเท่าไหร่แล้วกัน
ไอดิเซลบ้าน่าจะพ้นช่วงวัยไปแล้วป่ะถ้าจะอยู่กับจักรวาลนี้อีกนานเนี่ยน่าจะ
แต่ ใช่
ไม่ได้ละไอดิเซลบ้า
ถ้าจะหานักแสดงผิวสีเท่ๆเรามองว่ารุ่นใหม่มีเยอะ อาจจะไม่ต้องถึงขั้นแอริสอาบ้าก็ได้นะ มันยังมีคนอื่นที่น่าสนใจอีกมากมาย ในเรียกว่าในกลุ่มนักแสดงผิวสีที่จะมารับบทเจมส์บอนด์ได้นะ ก็คนนี้เราก็มองว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนแนวเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนภาพลักษณ์ก็ไม่เลวไม่เลวเหมือนกัน
อืมอืมอืมก็เดี๋ยวต้องมีเรื่อง woke อีกแหละถ้าคนเนี้ยนะแต่ก็ต้องรอดูว่าจะยังไงสำหรับผมเนี่ยเจมส์บอนด์ยังกว้างๆอยู่นะยังพูดอะไรยากแหมงั้นถ้าเดนิสเหรอเดนิสทำงานกับใครดีวะ
เดี๋ยวก็เลือกทิโมธีไปเล่นหรอก
<laughs> เออไม่แน่เดี๋ยวตาอยู่เอาไปแดก ทิโมธี
<laughs>
ทุกคนเถียงกันนู่นนี่นั่น
เออ
ทิโมธีมาเรียบร้อยคว้าไปครับจบ
อืม อืม เพราะว่าคู่บุญ คู่บุญกับ
คู่บุญคู่บุญเออเออเออ
ผู้กำกับอะไรเงี้ย เออ แต่ก็มีอีก สองสาม รายชื่ออย่างที่เราคุยกันว่า tom holland ก็น่าสนใจ เขาก็ไม่ปิดโอกาสด้วย อยาก casting ด้วยถ้ามันมีการคัดเลือกอะไรเงี้ย เราว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกถึงในความรู้สึกเราภาพลักษณ์อาจจะไม่ตรงนะ เพราะเรารู้สึกว่า tom holland ยังดูเด็ก ถึงอายุจะสามสิบแล้วก็เถอะ มันยังดูเด็กไปอ่ะ
เด็กเด็กมาก
มัน
ดูหน้าเด็กเลยอะ
เออ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เคยมีข่าวหนักๆเลย ก็คือ ทารอน เอเกอร์ตัน
อ่าทารอนอีเกอร์ตันใช่ใช่
อ่า ไอ้หนุ่มคิงแมนเนี่ยแหละ โห คิงแมนมันก็เหมือนล้อเลียนเจมส์บอนด์อยู่แล้วตั้งแต่แรกอ่ะ
ใช่
มาดมาเลยได้ แต่ว่าตัวทารอนเองแหละให้สัมภาษณ์ว่าเขาอาจจะไม่เหมาะที่จะมาเล่นเจมส์บอนด์นะ ก็เหมือนพูดถ่อมตนนิดนึง แต่เราก็มองว่าพิสูจน์แล้วอ่ะ ว่าใช่อ่ะ <laughs> ได้ละ
ทำได้อะมาดได้
เออ นอกจากพวกนี้แล้วนะ ก็จะมีบางคนด้วยนะ มีดาราบางคนที่รู้สึกว่าถึงจะมีข่าวลือแต่เขาก็ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับโปรเจกต์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด สักเท่าไหร่นะ คนหนึ่งก็คือ Austin Butler อันนี้ก็มีเหมือนมีข่าวลือออกมาเหมือนกัน แต่นั่นแหละเหตุผลของเขาคือเขาก็บอกว่าเขาไม่ใช่คนอังกฤษไง แล้วก็บทเจมส์บอนด์เนี่ย บทศูนย์เจ็ดเนี่ยก็ควรจะเป็นคนอังกฤษเล่นมากกว่า เขาอาจจะไม่เหมาะ แต่ถ้าเป็นตัวร้ายเขาสนใจ ถ้าคิดในแง่มุมหนึ่งการเล่นเป็นตัวร้ายของ Austin Butler ก็น่าสนใจในโลกเจมส์บอนด์นะ เราเห็นเขาแล้วนี่ในดูนเนี่ย แล้วเขาก็แหมเคยร่วมงานกับเดนิสด้วยก็เป็นไปได้ เป็นไปได้ ไม่ได้ข่าวลือซะทีเดียว ถ้าจะมีชื่อของ Austin Butler เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะ อีกคนนึงก็คือ Glen Powell ช่วงนี้เหมือนจะไปทุกที่อ่ะ Glen Powell เนี่ยข่าวเกี่ยวกับหนังใหม่โปรเจกต์ดีๆเนี่ยก็ต้องมีชื่อของ Glen Powell เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเสมอละกันกำลังเป็นดาวรุ่งที่มาแรงมากในยุคนี้ละกัน ก็เหตุผลเดียวกันกับ Austin Butler เหมือนกันก็บอกว่าแหมเขาเป็นคนเท็กซัสอะไม่น่าจะเหมาะกับการต้องไปดัดแปลงเสียงหรือเรียนรู้สำเนียงใหม่กลายเป็นคนอังกฤษคงไม่เหมาะกับเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีข่าวลือช่วงนี้นะแต่ก็นั่นแหละเอามาคล้ายๆเป็นการให้สัมภาษณ์ที่ปฏิเสธแล้วล่ะว่าอาจจะไม่ได้สนใจมากมายนักแต่ก็ไม่แน่นะต้องอยู่ที่เนื้อเรื่องแหละว่าเป็นยังไงเพราะว่าถามว่าเคยมีการติดต่อคนอเมริกันไปเล่นไหมก็มีนะในอดีตเนี่ยยุคแรกๆเนี่ยยุคที่ชอนคอนเนลลี่เลิกเล่นหรือตอนโรเจอร์มัวร์เลิกเนี่ยตอนนั้นก็มีการติดต่อดาราดังๆของฮอลลีวูดหลายคนนะยุคนั้นมีคลินต์ อีสต์วูดก็เคยโดนติดต่อเมลกิฟสันเยอะนะดาราที่ดังในช่วงยุคที่เขากำลังเปลี่ยนผ่านพอดีอ่ะที่เป็นคนอเมริกันน่ะก็มีบ้างนะแต่ว่าเหตุผลคล้ายกันก็บอกว่าด้วยภาพลักษณ์ภาพจำของศูนย์เจ็ดที่เป็นคนอังกฤษเนี่ยเขาก็มองว่าต้องหานักแสดงคนอังกฤษนั่นแหละถึงจะเหมาะที่สุดล่าสุดเนี่ยมีข่าวลือมาอีกคนหนึ่งด้วยนะอันเนี้ยอาจจะไม่รู้จักชื่อเลยเราไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าเคยดูผลงานเขาหรือเปล่านะคนนี้ชื่อว่า Scott Rose-Marsh มีข่าวลือถึงขนาดว่าเขาเข้าไปอ่านบทแล้วด้วยนะ เข้าไป screen test ไป test หน้ากล้องแล้วอะแต่ก็ยังต้องย้ำไว้ก่อนว่านี่คือข่าวลือ ไม่มีอะไรยืนยันทั้งนั้น แต่เนี่ยคือ no name เลยสำหรับเราเราไม่ค่อยรู้จักเลย เหมือนเขาจะเล่นซีรีส์มาก่อนด้วยซ้ำไป ไม่คุ้นหน้าด้วยซ้ำไป แล้วก็ภาพลักษณ์ก็ไม่ใช่เจมส์บอนด์ไอเซตที่เราคุยกันมาเนี่ย คนนี้เนี่ยไม่เข้าแก๊ปพวกนั้นเลย แต่อายุยังน้อย ถ้าเขาต้องการเล่าเรื่องของเจมส์บอนด์วัยหนุ่มเนี่ย คนนี้น่าจะได้เพราะอายุเพิ่งจะสามสิบเจ็ดอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ใช่ผมสีเข้มแบบที่เราคุ้นเคย แต่ก็เดนิเอลเครกก็ไม่ใช่ผมสีเข้ม เขาจะคล้ายๆเดนิเอลเครกนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข่าวลือนี้จะมีความเป็นจริงแค่ไหน แต่ก็นั่นแหละ อย่างที่บอกว่ามันอยู่ที่การตัดสินใจของเดนิสคนเดียวเท่านั้น ผู้กำกับเขาต้องการภาพลักษณ์แบบไหน เล่าเรื่องประมาณไหนเนี่ย ก็รอดูแล้วกันว่าชื่อเหล่านี้จะมีใครหลุดไปบ้างไหม คือไอ้พวกนี้มันก็เกิดจากเรียกว่าอะไรแฟนคลับแล้วกันนะ เพราะว่านอกจากชื่อที่เราคุยกันมาเนี่ยก็ยังมีพวกพอลแมสคาวเงี้ยที่โหหลังๆนี่ก็อยู่ทุกโปรเจกต์เหมือนกันนะ ล่าสุดที่เราได้ดูไปก็ Gladiator ทูเงี้ยก็มีชื่อ harris dickinson เนี่ยก็เป็นดาราอังกฤษอีกคนหนึ่งที่ สองสาม ปีนี้น่าจะแบบว่ากลายเป็นนักแสดงที่เราคุ้นหน้ากันมากขึ้นแล้วกัน เพราะว่าโปรเจกต์ที่เราคุยกันเรื่อง The Beatles เนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในตัวละครหลัก แต่ก็ต้องรอดูแล้วกันว่าการคัดเลือกนักแสดงเจมส์บอนด์เซตใหม่เนี่ยนะ มันจะมาในแนวไหน อย่างที่บิ๊กบอกแหละ มันอยู่ที่ผู้กำกับด้วยว่าเดนิสเนี่ยอยากได้ลุคแบบไหนในหนังของเขาอ่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือเหมือน คือพอได้ผู้กำกับแล้วเรารู้สึกว่านี่แหละคือ key สำคัญ ที่จะเป็นตัวกำหนดภาพลักษณ์ของหนังทั้งเรื่องทั้งชุดเนี่ยนะ โอเคเขาอาจจะเป็นคนแรกไม่รู้ว่าจะไปกำกับภาคต่อจากนี้หรือเปล่า แต่ว่าในเวอร์ชั่นของเขาอ่ะเขาต้องการยังไงอ่ะเราว่านี่แหละ มันต้องอยู่ที่ความตัดสินใจของเขาแล้วกัน
อืม ก็รอดูเหล่านักแสดงผมว่าไม่แน่อาจจะพลิกโผคือไม่อยู่ใน list นี้เลยก็ได้ นี่คือ list ที่แฟนๆแล้วกันนะ
อืม
ก็ชายตามองอยู่ว่าจะใครดีอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายมันจะไปตกที่ใครก็ยังไม่รู้ อ่าพูดตรงๆยังไม่รู้
อืม ก็เหมือนตอนซูเปอร์แมนนั่นแหละ โอ้ยเดากันเมามันมากเลย สนุกมากเลยในการคาดเดา แต่สุดท้ายเจมส์กันก็คัดจากตอนที่เขา
อืม
casting แล้วมันใช่สำหรับเขาอ่ะ ใช่สำหรับผู้กำกับอ่ะ
อืม อืม
มากกว่า
อ่ะ รอดูนะ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ
ชื่อนี้รับประกันความเท่ <chuckles>
รับประกันจริง